แน่นอนฮะศาลพิพากษาเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครอง นะครับ ตอนนี้เขาจะมาล้มศาลรัฐธรรมนูญ นะจะมาล้มศาลที่พิพากษาว่าเขาผิด นะก่อนหน้านั้นก็จะมีการยกเลิกกฎหมายถึงขั้นจะมีการล้มศาลอาญาด้วยซ้ำไป หุ้นส่วนคิดยังไงฮะกับการกระทำของเขานะครับที่จะให้มีการยกเลิกศาลเพื่อให้พวกเขาพ้นผิดสุดท้ายทั้งหมดเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องของผลประโยชน์ของคนบางพวกบางกลุ่ม ที่มีไม่ถึง 1,000 คนและที่สำคัญสร้างความเดือดร้อนไปทั่วประเทศนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์ม ของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของก้าวไกล นะตอนนี้ก็ปรากฏว่า เหิมเกริม นะมีการขู่ ที่จะทำการยุบ ศาลรัฐธรรมนูญเลยทีเดียว
ชนะของเราได้อีกแล้ว ขอบคุณค่ะขอบคุณมากจริงๆ ต้องบอกว่า นะคะวันนี้ไอซ์อยากเชิญชวนทุกคนนะคะให้มาร่วมกันเดี๋ยวอีก 1-2 วันนะคะเราจะเปิดรับสมัครสมาชิกยังไงก็เชิญชวนนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกคนมาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งนะคะของพรรคถัดไปที่เรากำลังจะเริ่มแต่เราไม่ได้เริ่มนับหนึ่งนะคะเราไม่ได้เริ่มนับหนึ่งเราเริ่มกันมาตั้งแต่อนาคตใหม่แล้วแล้วเราก็กำลังจะสานต่อในสิ่งที่เราได้เริ่มเอาไว้วันนี้ขอเชิญชวนค่ะพ่อแม่พี่
เป็นกระทู้แรกในสภาชุดนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะถามรัฐมนตรีว่าคุณรู้หรือเปล่าว่ายาเสพติดที่คุณแก้กันอยู่เนี่ยที่จับปลาซิวปลาสร้อยจับวัยรุ่นเข้าคุก แก้ปัญหายาเสพติดไม่ได้ แต่คุณกำลังจะเอาลูกหลาน ไปป้อนเป็นแรงงานให้ธุรกิจของพ่อค้ายาเสพติด รายใหญ่ไม่จับจับแต่รายย่อย สถานบำบัดก็ไม่มีจับปุ๊บส่งสถานบำบัดสถานบำบัดออกใบนัดออกจากสถานบำบัดปั๊บ ขยำยาขยำใบนัดทิ้งกลับมาเสพเหมือนเดิม แล้วพอตอนนี้1 เม็ดนะฮะ
ในประเทศนี้ใช่ไม่ใช่ แต่จากนี้ต่อไปมันจะไม่เป็นแบบนั้นอีกแล้ว วันนี้เราจะแปลความแค้นความ
พรรคก้าวไกล และเพิกถอนสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเป็นเวลา 10 ปี ด้วยข้อหา 1. ล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข และ 2. กระทำการอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ทุกท่านครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าพี่น้องที่มารวมตัวกันอยู่ที่นี่ก็คงเศร้าอกเสียใจ แต่ทุกท่านครับ ประสบการณ์ของเราจากการถูกยุบพรรคอนาคตใหม่แล้วต่อเนื่องมายังพรรคก้าวไกลวันนี้ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ายุบพรรคอนาคตใหม่ 6.3 ล้านเสียงสส 81 คน กลายเป็นพรรคก้าวไกล 14.4 ล้านเสียงสส 151 คน ก็เทียบบัญญัติไตรยางกันง่ายๆยุบครั้งที่แล้วเพิ่มมาอีก1เท่าตัว ยุบครั้งนี้ก็จะเพิ่มอีก1เท่าตัวครับ151 คน ก็เทียบบัญญัติไตรยางกันง่ายๆยุบครั้งที่แล้วเพิ่มมาอีก1เท่าตัว ยุบครั้งนี้ก็จะเพิ่มอีก1เท่า
ก้าวไกลหลังจากที่มีการยุบพรรค นะก็ปรากฏว่าก็มีการเคลื่อนไหว จากการชุมนุมประท้วง นะเกิดขึ้นมา แล้ววันที่ 8 สิงหาคมที่ผ่านมาปรากฏว่าปิยบุตรแสงกนกกุลนะซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคก้าวหน้าอดีตเลขาธิการ พรรคอนาคตใหม่ที่ถูกยุบไป ได้โพสต์ข้อความบอกว่าช่องทางการต่อสู้ในระบบสถาบันการเมืองในระยะ เฉพาะหน้า ว่าระยะเฉพาะหน้าประชาชนยังอ่อนล้าจากนิติสงครามและปัญหาทางเศรษฐกิจ นะครับการชุมนุมอาจจะไม่ลุกลาม ผู้แทนราษฎรต้องใช้อำนาจที่ตนมีผลักดันวาระในสภา เพื่อเปลี่ยนแปลงความจำนงของประชาชนให้บังเกิดผลผมเห็นว่าผู้แทนราษฎรต้องตอบโต้ศาลรัฐธรรมนูญ กระบวนการและกระบวนการยุบพรรคกลับไปดังนี้ 1. เสนอร่างรัฐธรรมนูญเพิ่มเติมนะครับ เปลี่ยนแปลง องค์ประกอบและที่มาของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ หรือยกเลิกศาลรัฐธรรมนูญเพื่อตั้งองค์กรใหม่ทำหน้าที่ 2. เสนอร่างพรบ ศาลรัฐธรรมนูญและ วิธีพิจารณาคดีรัฐธรรมนูญยกเลิกความผิด ละเมิดอำนาจศาลของศาลรัฐธรรมนูญ 3. เสนอร่างพรบพรรคการเมืองยกเลิกการยุบพรรคการเมืองผู้แทนราษฎรผู้ถืออำนาจแก้รัฐธรรมนูญอำนาจ ตรากฎหมายแทนประชาชนต้องใช้อำนาจเหล่านี้ตามกระบวนการตามระบบ ต่อสู้ต่อไปครับ หลังจากยุบพรรคขึ้นมา พอมีการพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญ นะครับของก้าวไกลของอนาคตใหม่เหมือนกันนะก็ออกมาโจมตีศาลรัฐธรรมนูญแบบนี้ ขู่ที่จะมีการยุบศาลรัฐธรรมนูญ ไปลากต่างชาติ เข้ามากดดัน ประเทศไทย สหรัฐอเมริกามีการออกแถลงการณ์ นะครับแสดงความเป็นห่วงประชาธิปไตยในประเทศไทย ทั้งที่ประเทศไทยไม่เคยปกครองในระบอบประชาธิปไตยเลยปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข หรือหลักการปกครองหลักที่เรียกว่าราชาธิปไตยมาโดยตลอด 92 ปี นะเราไม่เคยปกครองประชาธิปไตยเลยนะไม่เคยมีประธานาธิบดีเป็นประมุขเลยไว้ง่ายเรามีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับ ก้าวไกล ฉุน ไม่พอใจด่าศาลอ้างเรื่องการรัฐประหาร นะอ้างว่าไม่เคยเซาะก่อนบ่อนทำลาย ชัยธวัฒน์ก็อ้างแบบนั้นก็ดูหมิ่นศาล ตอนนี้ไปไปมาพอตัวเองกระทำความผิด ก็ปรากฏว่าจะให้มีการยกเลิกศาลรัฐธรรมนูญยกเลิกการยุบพรรค พรรคที่มีอยู่ก็ให้กลับฟื้นคืนมาได้ นะฮะแล้วก็เปลี่ยนองค์กรใหม่ คุณส่วนจำได้ไหมฮะ กรณีเรื่องของการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ คนพวกนี้ก็บอกว่าการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ผิด ติดคุกติดตารางไปเกือบ200คน แล้วสุดท้ายพอรู้ว่าผิดก็ขอให้มีการยกเลิกมาตรา112แล้วก็ไปลากตะวันตกเข้ามาทำงานเกี่ยวข้อง ฝรั่งเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะอะไรทราบไหมฮะฝรั่งใช้หลักถอยทางยุทธศาสตร์และก็รุกทางยุทธวิธีตั้งแต่ปี 2500 เป็นต้นมาเลิกล่านิคม นะ ลุกทางยุทธวิธีด้วยการแบ่งแยกประเทศแบ่งแยก มวลชนภายในประเทศ ไกลมายืนข้างเขาเขาให้การสนับสนุน นะครับโดยผ่านองค์กรของเขา นะคือพ่อมดทางการเงินนี่คือหลักที่เขาทำทั่วโลกเลยเขาทำแบบนี้ นะครับ ล่าสุดในฮ่องกง เกิดม็อบร่มเหลืองเกิดการจลาจลเกิดการก่อการร้ายในฮ่องกงสภาวะเศรษฐกิจฮ่องกงพังพินาศ ในประเทศไทย ก็เกิดเหตุการณ์ปี 2563 เกิดขึ้นตอนนี้ กลุ่มโจโชวอง กลุ่มอานนท์นำพาติดคุกติดตารางกันหมดสังเกตไหมฮะ บางคนหลบหนีไปอยู่ต่างประเทศก็ไปอยู่ในฝั่งสหภาพยุโรป18ประเทศที่ให้การสนับสนุน ถ้าสมมติฝ่ายนี้ชนะ ฝ่ายที่เขาสนับสนุนชนะ เสร็จเรียบร้อยไม่ใช่จบนะครับเขาให้ตำแหน่งก็จริงแต่ แร่ธาตุ เหมืองทอง ทรัพยากรทั้งหมดต้องตกเป็นของตะวันตกนะครับหลักเหล่านี้ก็เรียกว่าถอยทางยุทธศาสตร์และก็รุกทางวิธีแหล่งน้ำมันเนี่ยนะต้องตกเป็นของตะวันตก หมดเลย นะครับตอนนี้เกิดขึ้นที่ไหนบ้าง ยูเครนนะกำลังเกิด อิสราเอลฮะกำลังเกิดพม่าฮะกำลังเกิดบังกลาเทศฮะกำลังเกิด เวเนซุเอลาฮะกำลังเกิด และกำลังขยายตัวมาที่อินโดนีเซีย และขยายตัวมาที่ไต้หวัน และมีการเคลื่อนไหวอีกครั้งฝั่งเอเชียที่เขย่าความวุ่นวายไปทั่วโลกตอนนี้ หนีไม่พ้นฝั่งสหภาพยุโรป ทำเพราะในระยะสั้นเขาได้ขายอาวุธ นะครับก็เอาเศษเนื้อโยนให้องค์กรที่เรียกว่า NGO หรือองค์กรเอกชน นะแล้วก็จะมาปล้นควายทั้งฝูง คนเหล่านี้ไม่ทราบกลยุทธ์ทางการเมือง ที่ทำมาในปี 2500 หลังจากที่เลิกล่าอาณานิคม นะครับการเคลื่อนไหวของพรรคก้าวไกลการเคลื่อนไหวของกลุ่มอนาคตใหม่หรือคณะก้าวหน้าคณะอะไรก็แล้วแต่ที่เคลื่อนไหวตอนนี้ถ้าฝรั่งให้การสนับสนุน แน่นอนฮะศาลพิพากษาเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครอง นะครับ ตอนนี้เขาจะมาล้มศาลธรรมนูญ นะจะมาล้มศาลที่พิพากษาว่าเขาผิด นะก่อนหน้านั้นก็จะมีการยกเลิกกฎหมายถึงขั้นจะมีการล้มศาลอาญาด้วยซ้ำไป คุณส่วนคิดยังไงฮะกับการกระทำของเขานะครับที่จะให้มีการยกเลิกศาลเพื่อให้พวกเขาพ้นผิดสุดท้ายทั้งหมดเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องของผลประโยชน์ของคนบางพวกบางกลุ่ม ที่มีไม่ถึง 1,000 คนและที่สำคัญสร้างความเดือดร้อนไปทั่วประเทศนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงถวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินถิ่นนครา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมือง ด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดา ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน